สำหรับแฟนๆ ช่อง Man City Fan Thailand เป็นเจ้าของเสื้อได้แล้ววันนี้มี2สีให้เลือกฟ้าขาวไม่ว่าจะใส่เล่น ใส่เที่ยว ใส่เชียร์ดูดีแบบมีสไตล์ของเรือใบสีฟ้าบ่งบอกความเป็นแฟน Man City ทุกสีทุกไซส์ราคาเดียว250 บาทสั่งได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับ นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เป๊ปบอกแล้วไงโดนประณามทั้งที่ยังไม่ได้ตัดสินลั่นไม่ลาทีมแน่นอน เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายืนยันว่าจะไม่ออกจากตำแหน่งกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังโดนสโมสรตั้งข้อหาผิดกฎการเงินพร้อมบอกว่าพวกเขาโดนประณามไปเรียบร้อยแม้ยังไม่ได้ตัดสินเลยก็ตาม เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการกระทำความผิดทางการเงินโดยมีหลากหลายข้อหานับตั้งแต่ฤดูกาล 2009 ถึง 2010 จนมาถึงซีซั่นปัจจุบัน นับเป็นผลงานจากการตรวจสอบของพรีเมียร์ลีกที่ใช้เวลานานถึง 4 ปีรวมแล้วตั้งข้อหาเรือใบสีฟ้ามากกว่า 115 กระทง ย้อนไปในปี 2020 ยูฟ่าเคยลงโทษแบนแมนเชสเตอร์ซิตี้จากการเล่นฟุตบอลยุโรป 2 ปีเพราะทำความผิดกฎแฟร์เพลย์การเงินแต่สุดท้ายสโมสรก็ประสบความสำเร็จในการอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลก ความเห็นของผมคือเราโดนประณามไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่วันจันทร์มาน่ะก็เหมือนกับตอนที่เกิดขึ้นเมื่อตอนยูฟ่าเลยสโมสรพิสูจน์ว่าพวกเขาบริสุทธิ์ทำไมผมจะต้องมาคิดตอนนี้กับแค่ข้อหาหรือคำเสนอแนะกวาร์ดิโอล่ากล่าว คุณต้องเข้าใจว่าอีก 19 ทีมในพรีเมียร์ลีกกล่าวหาเราโดยที่ไม่มีโอกาสให้เราปกป้องตัวเองคุณทราบดีว่าผมอยู่ข้างไหนผมไม่มีศัตรูหรือเพื่อนหรอกมีเพียงแค่ฝ่ายที่สนใจมาตราเดิมๆข้อกล่าวหาเดิมๆเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เราโชคดีที่อยู่ในสังคมที่ทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะถูกพิจารณาว่าเราผิดจริงเราไม่มีโอกาสแบบนี้คนกล่าวโทษเราแล้วผมคิดว่าเรามีทนายที่ดีแต่พรีเมียร์ลีกด้วยความสนับสนุนจาก 19 ทีมก็จะมีทนายที่ดีเช่นกันผมเชื่อมั่นเต็มที่ว่าเราจะบริสุทธิ์เป็นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่อาบูดาบีเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร แมนซิตี้อาจจะต้องเจอกับบทลงโทษหนักหนาหากผิดจริงซึ่งรวมถึงการตัดแต้มปรับเงินก้อนโตและอาจถึงขั้นปรับตกชั้น อย่างไรก็ตามกวาร์ดิโอล่าที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะออกจากตำแหน่งหากพบว่าต้นสังกัดโกหกเขาในเรื่องความผิดเหล่านี้โดยยืนกรานว่าเขาจะอยู่กับสโมสรต่อไปถ้าพบว่าเราผิดเราจะตกดิวิชั่นที่ต่ำกว่าเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเราจะโทรหาพอล ติคอฟและไมค์ซัมเมอร์บี ผมจะไม่ออกจากเก้าอี้นี้หรอกผมรับประกันคุณได้มากยิ่งกว่าที่ผ่านมาว่าผมอยากอยู่ต่อบางครั้งผมเกิดความกังขาบ้าง 7-8 ปีเป็นเวลาที่ยาวนานนะแต่ตอนนี้ผมไม่อยากไปไหน คณะกรรมการอิสระจะทำการพิจารณาข้อกล่าวหากันแบบส่วนตัวและพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ว่าจะนานขนาดไหน เรียกว่าป๋าก็ออกมายันเองแล้วนะครับว่าป๋าจะไม่ไปไหนแน่นอน ป๋าเป๊ปมั่นใจเรือบริสุทธิ์ข้อหาฉ้อฉลการเงิน9ซีซั่น โจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าใช้งานแถลงข่าวความพร้อมก่อนพบแอสตันวิลล่าแจกแจงว่ารายละเอียดบริหารองค์กรต้องถามจากปากผู้บริหารเองแต่หากขอความคิดเห็นเขามั่นใจสโมสรไร้ความผิดซิตี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาละเมิดกฎการเงินต่อเนื่อง 9 ฤดูกาลระหว่างปี 2009 ถึงปี 2010 จนถึงปี 2017 และปี 2018 หลังจากทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวบรวมหลักฐานนานกว่า 4 ปีจนการกระทำความผิดมากกว่า100 ครั้ง กระบวนการการต่อสู้คดีก็ทำกันไปโดยหากผิดจริงบทลงโทษมีตั้งแต่สถานเบาคือปรับเงินไล่ไปจนถึงหัก 20 แต้มริบแชมป์และเลวร้ายที่สุดคือขับพ้นลีกอาชีพอังกฤษไปนับหนึ่งใหม่ซึ่งมันจะส่งผลให้หน้าประวัติศาสตร์ของเรานั้นเปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามกวาร์ดิโอล่าขอโฟกัสการสร้างผลงานบนสนามส่วนการต่อสู้ทางคดีความก็ว่ากันตามเนื้อผ้ายอมรับทุกคำตัดสินประการแรกขอเป็นตัวแทนของสโมสรส่งความห่วงใยไปยังผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวยังตุรกีและซีเรีย ส่วนเรื่องข้อกล่าวหาส่งผลให้สโมสรต้องโดนประณามอยู่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นตอนผู้แจ้งข้อกล่าวหาคือยูฟ่ายังไงเราก็โดนด่าทั้งขึ้นทั้งล่องเที่ยวนี้ถึงขั้นถูกแจ้งเป็นคดีความซึ่งเที่ยวดังกล่าวสโมสรก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไร้ความผิดเราแค่โดนแจ้งข้อกล่าวหาและถูกแขวนให้คนด่าเท่านั้น ทางประธานสโมสรเจ้าของทีม CEO มาอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นไปคุณก็คงจะทราบว่าผมเลือกข้างไหน ในเมื่อถูกหว่านล้อมเต็มรูปแบบให้มองว่าเราปราศจากความผิดตั้งแต่วันแรกที่กลุ่มทุนอาบูดาบีเทคโอเวอร์กิจการสโมสรตั้งแต่วันแรกมามันก็เป็นแบบนี้เสมอ การเปิดปากผ่านบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในงานแถลงข่าวก่อนพบแอสตันวิลล่าอันหนึ่งกระบวนการการตัดสินความผิดของซิตี้ทางสโมสรสมาชิกลีกไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพื่อความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายดังนั้นจึงแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบหลักฐานจากนั้นค่อยมีข้อสรุปผลที่เรือใบสีฟ้าสมควรรับแต่อาจยืดเยื้อกว่า 4 ปี ยังไงป๋าก็ยังมั่นใจว่าเราคือผู้บริสุทธิ์ แฮร์รี่ เรดแนปเชื่อมือเรือแซงปืนคว้าแชมป์ลีก แฮร์รี่ เรดแนปอดีตกุนซือคนดังยังมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถแซงหน้าอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ ปัจจุบันปืนใหญ่นำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอยู่ 5 คะแนน แถมยังแข่งน้อยกว่า 1 เกม แต่ทางเรดแนปยังมองว่าด้วยขุมกำลังของซิตี้ยังเหนือกว่า และหากอาร์เซนอลมีตัวหลักเจ็บมันก็จะเป็นเรื่องเหมือนกันอาร์เซนอลกำลังเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม ฟุตบอลที่พวกเขากำลังเล่น และทีมดูสมดุลดีมากๆ เรดแนปกล่าวกับ Money Talk ปีกที่ยอดเยี่ยมทั้งสองฝั่งยังซากาและมาร์ติเนลลี่ พวกเขามีกองกลางที่แข็งแกร่งโอดิกาเป็นของจริง ผมชอบแนวทางการเล่นของพวกเขา มันมีคลาส และพวกเขาดูแข็งแกร่งในเกมรับแรมสเดลก็ทำได้อย่างดี ไม่รู้สิ ผมรู้สึกแมนซิตี้จะคว้าแชมป์ผมคิดว่าพวกเขาจะบีบช่องว่างระหว่างอาร์เซนอลได้ ซึ่งมันจะสูสีกันมากอาร์เซนอลจะถูกไล่ล่า แต่ทีมเดียวที่คุณไม่อยากให้เขาไล่ล่าคุณก็คือแมนซิตี้ถ้ามีใครไล่ล่าตามคุณ ผมคงจะบอกว่าก็เอาสิ แต่แมนซิตี้อันตรายมากๆ แค่มองมาที่ม้านั่งสำรองข้างสนามของพวกเขาดูสิดีแอดฟิลโฟเดนไม่ได้ลงเล่น ซึ่งทั้งคู่สามารถเล่นกับทีมไหนก็ได้ในพรีเมียร์ลีกการเปลี่ยนแปลงที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำทั่วทั้งสนามมันไร้สาระไปหน่อย ผมคิดว่าหากอาร์เซนอลมีนักเตะบาดเจ็บ 2-3 คน มันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาอย่างแน่นอน เรียกว่ายังแฮร์รี่เรดแนปก็ยังอวยเรือของเราว่ายังไงเราก็แชมป์แน่นอน แล้วแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับข่าวของเราที่นำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แฟนๆอย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่มีเสื้อ Man City Fan Thailand สั่งได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง ทุกสีทุกไซส์ราคาเดียว 250 บาท สั่งเลย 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 อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน